โอเค ตอนนี้ มา โรงงาน ares นะฮะ มาดูของใหม่ๆของ ares ตัวนี้เป็น M40 A6 ตัวใหม่ล่าสุด ของ ares นะฮะ M40 A6 จะวางตลาดเร็วๆนี้ ใครอยากดูตัวจริงให้มาดูที่ร้านนะฮะ ตัวที่ร้านจะมีตัวสีทราย จะเป็นตัวอย่าง จากโรงงาน สวยงาม พันท้าย จากนั้นมาดู อะไรดีดูอะไรดี ดู คออาก้านะฮะรุ่นอะไรไม่รู้ ไม่มีขายนะครับไม่มีขาย ประเทศไหนสั่งผลิตไม่แน่ใจนะฮะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดภายในเป็นระบบคล้ายๆอะมีบาภายในนะฮะเป็น เกียร์บล็อกเป็น ระบบ แบบเดียวกับอะมีบา
来，一边。喝水吗？
哎，
还有一点点。
他也有这个，
哎，
他也有一个。
我都买了。
ว่า
你们的那个
ปิดแล้ว
SL9 在哪里了？
哎，哪边啊？
那边了。อันนี้ปิดอะไรฮะ我看一下 SL9 哇，
8、9、10，我找一找啊。
这个是 VFC 啊，
啊，对啊，
你们也有做啊？
那我们
啊，这个
装这个，全都装个手机，这个是9吧？8、9、10啊。
哦。
哇，
这个不是最后的，这10，
这个我很喜欢这个的。
这个是 10
这个是
啊，
8，这个是9啊，
这个是9，
这个是
这个是8，
啊，那个是8，
这个很旧的了，
这个是9，嗯，
这个是8，9、10，
这个咯，
这个10啊。
10，那个9，
每个都有两款的，
哦，哇。
有鱼骨没有鱼骨？对，5把。
SL8 SL9 SL10 จะวางตลาดเร็วๆนี้
有 MP 啊。